พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสอง พระสูตรที่สิบเจ็ด วนปัตถสูตร สูตรว่าด้วยการอยู่ป่าของภิกษุ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนาราม ตรัสแสดงธรรมเรื่องภิกษุผู้อยู่ป่าสี่ประเภท คือหนึ่ง ถ้าอยู่แล้วสติไม่ตั้งมั่น จิตไม่เป็นสมาธิ อาสวะไม่สิ้น ไม่บรรลุธรรมอันปลอดโปร่งจากกิเลสอันยอดเยี่ยม ทั้งปัจจัยสี่ก็หาได้ยาก ก็ควรหลีกไปจากป่านั้น ไม่ควรอยู่ในเวลากลางวันหรือกลางคืน สอง ถ้าอยู่แล้วสติไม่ตั้งมั่นเป็นต้น แต่ปัจจัยสี่หาได้ไม่ยาก ก็ควรพิจารณาว่าตนไม่ได้บวชเพราะเหตุแห่งปัจจัยสี่ พิจารณาแล้วก็ควรหลีกไปจากป่านั้น ไม่ควรอยู่ สาม ถ้าอยู่แล้วสติตั้งมั่นเป็นต้น แต่ปัจจัยสี่หาได้ยาก ก็ควรพิจารณาว่าตนไม่ได้บวชเพราะเหตุแห่งปัจจัยสี่ พิจารณาแล้วก็ควรอยู่ในป่านั้นไม่ควรหลีกไป สี่ ถ้าอยู่แล้วสติตั้งมั่นเป็นต้น และปัจจัยสี่ก็หาได้ไม่ยาก ก็ควรอยู่ในป่านั้นแม้ตลอดชีวิตไม่ควรหลีกไป ทรงแสดงถึงภิกษุผู้อยู่อาศัย คาม นิคม นคร ชนบท และบุคคลโดยทำนองเดียวกับการอยู่ป่าสี่ข้อข้างต้น โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับบุคคล หมายถึงการติดตาม ทำนองศิษย์ติดตามอาจารย์ โดยทรงเล็งถึงการที่จะดีขึ้นทางคุณธรรมเป็นสำคัญ ส่วนปัจจัยสี่หาได้ยากหรือไม่ยากไม่เป็นประมาณ